ว่าอน้อยเฝ้าอ่ะอามีก็คือหลานได้พายเพิ่นเกิดลูกลได้เฝ้าอามีอยู่เหตุตัวนี้เกิดหันช่วงประมาณเดือนเดือนแปดวันที่้าวประมาณ้าเก้าหรือว่าสามสิบอีหละคันบุซอนะแต่ว่าอันนี้หายกับว,วันที่สิบสามหนึ่งพีบซีเพิ่นเกิดป้าถือว่าวได้นี่ถือว,ว่าปีนี้เฮาก็โชคดีที่ได้เก็บเหตุบวกวันนี้ปีขายนี้มีเต้พอก,กับแม่เพิ่นตอดนะเพิ่นตอดแต่ว่าเพิ่นบุคคาบเลยเนี่ยน่นจะเป็นปลาน้อยรัยกอันนนี่ มาแล้วพี่สีปลาคยงแม่ไข่ <c oughs> เอาบ่าแม่โอ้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 สร้างสามแท้ของแท้นะมาปะนปลาคายงไม่แท้มันอันถึืแต่โดนแล้วเขาขับรถได้อันนั้นแม่คิดว่ามันเป็นบัดึงลงแล้วบัถึิกดูได้แล้วจ้าตัวน,นึงปลาคายงแม่ไข่รเป็นหิวด้วยเดี๋ยว อันนั้นคืออะไรเอ่ยละนน้อยจะได้เก็บเหเดปวกอีกแล้วแต่ว่าเขาสิจงไว้ก่อนเพราะว่าเพื่อนยังดอกน้อยเ็บซีลานน้อยมาเบึ่งมือเศร้านี่ปะกำลังขึ้นไนงะสสดีทุกคนสวัสดีพี่ทุกคนเด้อยินดีตอนทับเข้าซ่องให้มาน้อยสาวล้วสวัสดีตอนนังแรงเฟบซีแรง,แรงมือน,นี้ลมเย็นบ่อยๆตอนนี้ก็คือสีมงไปแล้วน้อยมาเปิดคลิปดูสาเพราะว่าสีพากันมาสิบเบ็ดไปกินแรงเฟบซี ให้พ่อ open thread ให้สองอันแล้วกัตัวนึงขันบโได้ใยไอันนั้นแม่เพิ่งห้อยไว้ในต่วันฝาตอดแล้วยุซี่นี่ต้นตอดแล้วนะอู้ว่าเปิ้ลบกคาบแต่เชือมีแต่ตอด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 ,ตอดนี่นะขากระเือกจะเป็นใส่เดือนยุซี่เพิ่งเพิ่ลตอดแล้วเพิ่ลตอดแต่ว่าเพิ่ลบกคาบเลยเนี่ยน่าจะเป็นปลาหน่อยรักอันนี้ มาแล้วพเพี่ซีปลาขัแยงแม่ไข่เอาบอ่แม่โหโอ้โอ้โอ้สร้างถามแท้ของแท้นะมา,ปะานปลาขัแยงไม่แท้มันอันถึงแต่โดนแล้วเฮาขับบอได้อันนั้นแม่คิดว่ามันเป็นบอลดึงลงแล้วว่าถึงยุยคเะไรจ้าตัวนึงปลาขัแยงแม่ไข่รเป็นหิวเด้อ อันนี้ตัวที่สองอ้ตน้องจิงว๋วได้แกงส้มใช่น้องไม่ส้มบอมงมเลงแมว่ะแมวาหือว่าเรื่องแนวกิลวนละนี่ตัวที่สองอปลาสองตัวแกงแล้วทั้งพ่อทั้งลูกเลยฮู้ฮู้ะแม่นั่งื้ออนตักนั่ีสะ,ะอ๋ <laughs> อ,อตัวที่สามตัวที่สามเฮฟซี่ ไาบอ,อย่างวานีนไยบตเอา้าบรได้สวยแต่ว่าพคุนตอดบางเฮงคุตอดให้มันตอดก่อนเนาะบรรยากาศดีเด้อเรียบสีน้องป่าบ้านละน้อยส่วนหลาห่แฮมซี่นี้แต่ปลาธรรมชาติ์ละเพราะว่าเอาปลาธรรมชาติมาปล่อยฮิ ต่อเอะไรเอาวะตัวที่สามสิได้บอ่อจังหวะนี่มันรุ่นน้ำกันว้าปลาอยังนี่ปลานินน้อยโอ้สิได้ปล่อยได้หนิแม่มปล่อยแล้วน้อไม่เนาะ,ะตัวที่สามปลานินน้อยส์ปล่อยเพิ่นเขาบอกกินเพิ่อนอะเยอะยังอย,งอยู่นี่เคยตอดเลยเนาะ เป็นเจ้าผิงผิงเป็นกลับมาอยู่น้าเฮาละดินยางมีความสุขเดี๋ยวจังหน่อยมีแนวเสรไพเายเพีพซีอยู่ในหนองป่านี่แหละมีของดีมีของดีมาเสิไพ่ายจังหน่อสิเบ็ดได้ไปไหน่อยนึ่งกันอุอ้ยแม่พันเกาะแล้วได้แล้วเพิอ่อนอันนั้นนะ จังหวะนี้าาาาให้เพิ่นจวบลงไปก่อนเอาโบได้ซะแม,ม่โอ้แม่ตัวนั้นตัวนั้นตัวนั้นกระซิลงลงตัวใดรกาให้เพิ่นลากไปแม่นเพราะตัวใดกนกระตอดตัวนั้นกระตอดตัวนี้กระตอด ตอะไรที่กินก่อนขึ้นมาบอกว่าไงบอกว่าให้อะไรมาผีป่าไปเลยามทีเขาว่าไหว PVC มีแนวเซอร์ไพรส์ PVC แต่น้อยพวกของดีเดี๋ยวไปถ่ายให้เบิง่งรู้สึกว่าเพิ่นไวแหงเพราะว่าปีกไก่นี่เห็นเพิ่นเกิดช่วงประมาณที่เส้าปลายเดือนแปด PVC ก็คือเห็ดปวกนั่นเลยไปไปเบิง่งนี่เี๋ยวี ละน,น้อยมาหากินนี่หมานขนาดเลยป่าก,ก็ได้เห็ดปวกก็ได้เฮบซี C, เอ้ยโอ้ยมันเริ่มขึ้นเดรแล้วได้ไหมมันเริ่มขึ้นแล้วเันนี้นเห็นไหมมันจะเป๊ซแม่เป๊ซไหมนี่เฮบซีมือเศร้า,าืสอสบายจอเดืดอันนั้นคืออะไรเอ่อละน้อยจะได้เก็บเห็ดปวกอีกแล้วแต่ว่าเขาสีจงไว้ก่อนเพราะว่าเพิ่นยังดอกน้อยเฮดซีละน้อยมาเบิ่งมือเศร้านี่ป้ากำลังขึ้นไง บางบอนแถวนี้ก็คือกำลังจุ่มๆเนี่ยพี่ชิจุ่มๆแบบนี้เลยดิกำลังขึ้นม,มาใหม่ก็มีนี่เมื่ออื่นคือสิแบบเิ่นสิข้นหลายอยู่เอาไว้ถ่ายคลิปเมื่ออื่นเอาเนาะมีแต่ว่ามาถ่ายคลิปชิเบิ่งซืซ่อแม่บุเคียแม่บุเคียน่าละน้อยสะอ่อนบอนลน่ะนะฮะ สร้งขนาดก็ oh. ละน้อยโชคดีได้เก็บบอลน,นี้เพราะว่าพี่กายนี่หันมีไ่จืว่าละน้อยเฝ้าอ่ะอานี่ก็คือหลานเลยพห้เพิ่งเกิดลูกแล้วได้เฝ้าอานี่อยู่เห็ุตัวนี้เกิดหันช่วงประมาณเดือนเดือนแปดวันทีซ่ซาวประมาณซาวเก้าหรือว่าสามสิบอีหละ่ะขั้นบซื้อนะ่ะแต่ว่าอันนี้หายก,กับวันที่สิบสามหนึ่งทีฟีเพิ่งเกิดป้าถือว่าไว้ด้นี่ถือว่าปีนี้เขาก็โชคดีที่ได้เก็บเห็ดปวกบอลนี้พี่กายนี่นมีแต้พอกับแม่ เพื่นตอนนั้นเขาอยู่ห้องหมอฝ่าหลานอยู่วันนี้เพิ่นโทรมาบอกคอวิดีโอให้เบิงวิดีโอคอให้เบิให้อ้างลูกเก็บซีแต่เสาะอ่อนขนาดว่าละน้อยเขาอ,อยากมาตอนนั้นนะแต่ว่าเธอ,อน,นี้หันเกิดบ่ลายไปไหนดูว่าิ่นหาก็เริ่มเกิดเมีนตัวพ่อเก็บปีกไก่กับเมลองว่าดูว่าลายบาย่อุ้ยหลอหัว,หวน,นี่ข่าวจนทานว่าเป็นเม็ดข่าวสารมวนขนาดแต่น,นี่ขนาดเิ่น หากจะเริ่มเกิดดีแล้วเลยฮาวเค่อต่อเพลหาการเริ่มตัวใดที่พึ่งบ้าก็มาชิได้กินก็ยากแต่ว่ามันเน่ามันหยังนะเป็นเส้ามือเส้ามาบึงมือเส้านี่พอเป็นมารเกือบปลาแล้วเป็นมาพ่อมันนั่นอันนั่นเอาไปบมดแล้วบอกทิ้ซีผู้ป่าต่อดิฉันเนี่ยแล้วน้อยหนอนไม่ป่าแล้วเก็หัวนี่ต่อแล้ว ใจเราเพิ่งก็ตึ้งตึ้งตัวตน่าตึ้งตึ้งเลยเขาหาก็ไไ้ป่าสองตัวด้ปักหมีเป็นไงเจ๊ตัวที่สามบ่ะัวไหสิทากันใหญ่บ่นกต่สีิบบอนนั่นทีสแต่สี่คนน่ะง่ายไปชนโอ้ถายบทันตัวนี้ตัวใหญ่แม่ ไปแล้วตัวที่สามนี่ปัายังเสาอนดีบให้รีบแลวเรียบซีเลกินล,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 ลงไปเลิกขนาดเลย พีเอฟีเลยละน้อยรุดเลยกำลังมาสี่ยง uh huh. กำลังสิตั้งกล้องแล้วสไปจับเอาพียบสีรุดไปบอกว่าไวทันพีเอฟีเลยทังใดนะพุดไปทั้งเบ็ดไปทั้งป่าพีเอฟซีพุดเอาเอ้าไปพูดละเอาังได ต่เดเน้อยเสียดายดิอือโอ้ยปล่อยให้มันชัดจ้วงให้เบิ่งนก็ดีเนาะเห็นเหย้าเหรอเนาะมันเห็ปเมันมันลอยไปลอยมาแล้วมันเมื่อยเห็นะเพราะว่ามันลอยมาแถวนี้ค่ะ uh, ท่านอนนะท่ากัจับเอาเนาะมันบวมเมื่อยดอกเต่าเลยเมื่อย นั่นต้งอัวนั้งเมียได้พร้อมกันมาแขังอีกแล้วป้าพห้อมตุ้ยขนาดนาะเหรอบ้างดูปต่มีไฟของเมียกัเอ้าเมฆเียเด้ได้พร้อมกันเมื่อกี้นั่นละน้อยได้ไปใหญ่แค่สิเบ็ดลุยลงหนองไปไล่เอาพอดีย่อขึ้นเบ็ดขาดโอ้ย เป็ดขาดเลยบ่ได้ซ้ำตัวนั้นตัวบางใหญ่เรียนอ้อมหนเอาแนวตักไปอยู่ท่านใหม่ชีดมาได้ตอนนี้ก็ถือว่าได้ปลาขันแยงประมาณเกือบห้าสิบตัวพิเศษได้กระเที่ยป่ากระหายนึงปลามีนตัวหนึ่งป้า,ปาจิตใเสียดายแล้วน้อยนะแม่ก็เหลือใจเอาเท,ท่าว่าเสียดายพิเอ้ยตอนวอยไทยคลิปบททันตอนนั้นนาะผู้ดีใส่เง,งื่อแล้วเอาวางไว้ เราแบบนี้ปินมาสิมาตั้งกล้องไว้ละทายเทิบซีป่าลากเดดบละน้อยอ้อมนองเลยได้ไทายตอนที่เพิ่นลากไปเิพซ์เอยอะจะเสียดายเขากันแลนจับอันไม่อ้มกกอมเพราะว่าเพื่อนิกเกาะเบ็ดท่นะคันเพิ่นร้อยไปใกล้ฟังกันสิก๋กแลนอ้อมจะไปหัอทางฝั่งนั่นเป็นยังไงวันนี้ <laughs> เอามาได้จับละคันเบียดท่าไหนทิพซีจับขึ้น,น,าน,นมาลุดได้เห็นโวโาตป่าป่าที่ถือเบียดเท้าก็คือป่าปริญญาเบียดขาดย้อนไาหยัง เข่าเพิ่งเล,ล่นเอาป่าปนระิญญาล่ะพี่ซีเบ็ดขาดพูดเลยเข่เพิ่นเป็นคค่ายาคือเข่ควและป่านี่นะสมพธอะไรเพิเ่เวนเอาเบ็ดไปมันจะเสียดายขนาดพี่ซีเส้นหันได้กลับงานกระโดดแล้วนี่นอาน้อยเห็นนะน้ำหนักเพิ่นกะสีประมาณห้าโลนี่แหละ <c oughs> ไปเฮกันย่างใหญ่เลยซํำนี้เลยนะ่ะพี่ซี นั่นว่าเห็นผู้เดียวเห็นผู้เดียววาอยู่หยอยู่ฝากห่วยบนน้ำวนน้ำเรนอ้อมสาเกือบอ้อมสาเลนเนน้ำปลาสุดทายกับได้ได้แต่ปลหิ้นปลานี่เด้นี่เด็กปลาหนมตลาเนมไ้ปลาน่อยไปง่ายก็คือบได้ตวเสดานแน่ได้จังหวะนี่มีจีดีบิดเลยพี่ซี ว่ามากันยังเสียดายป่าตัวนั้นอยู่พีบซีโอ้ยบ่ได้ซะเป็นกลิ่นเลยอีเมลขึ้นไวตี้เราไม่เสียดายเอาได้เอาวะนี่ปากเงี้ยงเลยากาศตอนแรงอีกอย่างหนอมันกัะกว่างแนวเพฟซีขั้นสมบุติว่าห้องสีแบงค์ของหนียากเว้ยแม่เนอะเขาต้องถมช่วงยามเร่งบ่ะต้องดูดกอน อยากแบงพากันอยากแบงกันเคืองกลางในพี่อซีแต่บุหูสีเห็ดแต่บบน้ามลายมาเนี่คือว่อาจะแบบเลี่ยงป่าสองชนิดไ,ได้บอจะเดือดูดไปเลยของละน่อยนี่ก็สิรุดแล้วหแหละอิหลีโบเหลือยยังเลยนี่เมีตู้อละนไดขคืนให้เลย หมดแล้วตัวน,นของแม่น้าสาวเมื่อกี้แล้วเพิ่นมาสิดน้ำปปเป,เปเล่าบ่ถือจกเบ็ดเบ็ดแล้วมันเป็นเบ็ดของแท้พู้าน้าเนว้ยผ่านได้พู้นะาดึกไปไกลเนี่ยไปละวไปแล้ว,ลวยี่แม่แยบไว้เนี้ยป้องกันไว้เนี้ยเดี๋ยวจะเป็นกระน้อยปลาลากไปครัาปูเปลี่ยนไปเลยนะเราตอนนั้นเพิ่นลินเอาขั้นเบ็ดนี่แหละขั้นนี้แหละบาังหนักเด้ เอาเวลาแม่รีบเล้วของอีเมลน่ะได้ขึ้นมาใหมล่ละลองมืงดูมันคำมาได้สีพากันเมืองได้สบโบได้จากตัวะต่มนี่ซ้ำนี่ดีเดะโซดามโบเสื้อนะแม่ 5โลเท่ไลยแมีก็บผเสือ้ออยไปผูเสือ้อแล้วหดหล่ะน้อยเป็นคนเห็นอยู่ใกล้เออนะหลขั้นบนขั้นท่ายลีปกับชีมีคนเสื้อน้ำยูมันก็จะแบบก็เป็นแค่เพียงล้มปากที่หละน้อยว่าซสือส้อๆดอกตัวใหญ่อีหลีป่าฮะพระส้นเบ็ดสิขาดมันชิลากเบื้องนี้ขีปันพึ้นลากเปรบแล้วรีบแ่ง อืดึงเลยมาทั้งลูกเลยดย้ต้องให้เปนลีกก่อนไม่เห็นใ่รเหเห็นาได้ปา่าก็แย้งไปทางนั้นก็ได้เ้ามาแล้วไปจากโมงนี้สี่โมงบอกสี่โมงปลายเข้ามาแล้ว เดี๋ยวนี้เป็นหกโมงแล้วมะตอนนี้หกโมงไปแล้วพิ่ซีมันหนองกว่วงเดปากกับบุหรี่เดแค่ไหนเนาะมิดแค่ไหนเนาะคู่ซาบมาตฐานเลยว้าสิปล่อยข้าลงปีไหนตื่มเราจะเอาป่าลงตื่มกับ สูงสู้สงสัยย่าน้ำท่วมจ้นเสียป่าละตัวนี้เนาะตัวเพิ่นลากไปเห็น,น,นไหมเนาะ,ะท่านเบิดตัวนี้เนาะบัดน้ำหนักเลยโอ้สัมผัสอนนะไร กะเดือนใส่แบบนี้อันนี้เมีใส่หน่อยคนใส่แบบนั้นเราก็ัดึงกีฬาต่ายเลยคุณกากาจับยันมันต่ายเัยนะเนาะอานนีซทั้งสองอันนี้สิได้จะโตกว่นี้ร้อนล้วครับ คุณสมมติว่าเขาดืงตอนนี้เบิ่นบอสแน่คุณกัลตกใจแล้วนะครับปล่อยเพิ่นลิน้นบอกงาหนห่อแล้วเพิ่นขึ้นใช่ไหมแม่กาสิกับแล้วนี่สิก่อนเมื่อไปซองไปเห็ดปวกอีกบางทีเพิ่นกะเพิ่นอันบานขึ้นอีกมือ่อเดินก็ต้อนได้เก็บแต่เศร้าได้ทำบุญเก็บแต่เศร้ากับบานเน้่ นี่ได้ประมาณสองปีนี้นปะปากันเลยในตืมบ้านอ้อไปหากับได้ปะนี่โ่ได้แล้วนี่กาโบ,บาแม่ ตอวนั yup. <po bio> ้นก็ต้องเด็ดคาอยู่นะแม่เนาะเขาก็อยู่ในปากเราหะและบกูตายวะจ๊ะบูตายแล้วได้กระสีเจ็บหะแล้วกู้ตายได้กระสีทรมานเจ็บเบ็ดเอาไว้นี่เลยวะแม่พันนาทีเจ็บปลาพิวซีตอนนี้กรสิกลับบ้านแล้ววันนี้เมื่อบุณณ์เนี่ยเมื่อบอกอาหารธรรมาอ้อย กินแต่ยืเทิจะไ่ยอมกินบิดกลับบ้านดสิเด็ดปิ้งกองปี้นี่แหละเาะสเหตุอันนงคือกเยเห็นต็จมป่ะงานอะไรงานอะไรเจาะบางเห็ดปวดก้นเมื่อจะจบเศร้าจบแรง่จะได้เกว นนมัน,มนก็บชมอมับะก็ได้ปลูกท่อนปีละเล็กละหน่อยนะอื่นผู้เเร้ยยังอีกตัวยัววอยงอีก เบื้องสามเบิ้งสามเท่ารับเท่านี้ยี่สิี่ยังซ้ำเก่าโอเคเดี๋ยวมืงเอื่นเข้ามาเก็บ่เพื่นเด้อเอนเจอกันเจอกันน,กน่นาจะมูเ่เพื่อนน่าจะเจอเพือนอ,อ,อีกแหละเฮออ้บล็อตออกนะที่ซีขันละน้อยตุ้ยนี่ตุย้ยเพ่อนนั่นนีมันออกบลได้เลยดูสิ แม่ได้บอกแม่ออกได้บอกะ้ยแม่จะเห็นได้แหละเอาหา้าหัวหมอปูคนรีบอ่ะรายพิ่ศษสำหรับชิปนี้หลานว่าจะได้ขอจุบลงเพียงเท่านี้แล้วพิ่นได้ป่าปิ้งประมาณสามปิ้ง กันหิบใส่ยายกันเอาทีเสะได้ว่ามาแล้วก็จะไดยตัวใหญ่ะไรที่เวลาคลิปนี้ละน้อยก็จะขอจบลงเพียงเท่านี้แล้วเห็นมาคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ในเด้อขอบใจที่ทุกคนที่รับชมจนจบคลิปแล้วกดข้ามโฆษณาเวลาคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันในคลิปหน้าเด้อบ๊ายบายติดตามคลิปต่อไปเด้อที่